อีกสองรายเป็นบุพการี คู่สมรสใช่ไหมคะ ก็
นักเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเยอะนะครับ ก็มาดื่มกาแฟนะหวังจะขายได้ทีถึง 4,000-5,000 บาทกาแฟนะ ครับผม ใส่ปากไว้อีกครึ่งหนึ่งก็กลับที่หน่วยทหาร เพื่อคุณความดีความชอบนะฮะเพราะในอดีตนั้นเวลาตายนั้นไม่สามารถที่จะนำศพกลับมาได้ตายไหนก็กลับที่นั่นเผาที่นั่นนะ สถานนั้น ก็เกิดเหตุอัศจรรย์นะท้องฟ้านี่สว่างไสวยกอนุสาวรีย์ขึ้นปุ๊บเกิดพระอาทิตย์ทรงกลด มีท้องฟ้ามืดครึ้มนะ ครับผมแต่สิ่งของต่างๆนี่ก็ใช้ตอนที่องค์รัชกาลที่ 7 สถิตมา ครับผม
มณฑปตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าจองพารา จองพาราเนี่ยเป็นภาษาพม่า แต่ว่าที่อยู่ ต้องมา ว่าด้วยความที่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อของ เขากลัวว่าพระเนี่ยจะขึ้นครองเมืองด้วยนะครับผีบุญนะครับ ใช่คนนับถือเยอะ ยุคของผีบุญก็เลยต้องระมัดระวัง ครับนางเหลียวมามองนะครับ ครับ บริเวณนี้ก็เลยมีหลายวัดรวมกันครับ